สวัสดีกันตอนเช้าๆ ครับ พี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่ง และก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาว่ากัน อย่าทันให้ตะเว็นขึ้น มันสิฮ้อนนะครับ พี่น้องนะครับ อ่ะ มื้อนี้มาตอบคำถามพี่น้องนะครับ หลายท่านสงสัยนะครับ ถามแทนหมู่ดอกว่า ว่าซั่นเด้ ถามเจ้าของแนวหมู่แน่ล่ะนะครับ คือปุ๋ยเคมีนะครับ หรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์ หรือปุ๋ยที่ได้จากการสังเคราะห์ขึ้นนี่นะครับ มีธาตุอาหารพืชนะครับ บ่ว่าจะเป็น N P K อยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปกินได้เลย บ่ต้องย่อยต้องเยื่อยหยังอีก ว่าซั่นนี่นะครับ เมื่อใส่ลงไปในดินปั๊บนี่พืชสามารถเอาไปกินได้เลย ฉะนั้นนะครับ ในการใส่ปุ๋ยเคมีกับต้นไม้ กับพืชกับผักนี่ จำเป็นต้องเพิ่มจุลินทรีย์เข้าไปบ่ หรือจำเป็นต้องใส่จุลินทรีย์ร่วมบ่ ในเมื่อมันเป็นธาตุอาหารที่พืชพร้อมกินแล้ว บ่จำเป็นต้องให้จุลินทรีย์มาย่อยหยังอีก ว่าซั่นเด้ บ่คือปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆ เมื่อใส่ลงไปในดินแล้วจะต้องมีจุลินทรีย์เป็นตัวย่อยสลาย เพื่อให้ธาตุอาหารแตกตัวออกมาจากอินทรีย์วัตถุเหล่านั้น ว่าซั่น หรือให้อินทรีย์วัตถุเหล่านั้น ย่อยกลายเป็นฮิวมัสฮิวเมิส แล้วพืชจั่งสิกินได้ แต่ในกรณีปุ๋ยเคมีนี่ มันพร้อมกินแล้ว บ่จำเป็นต้องเพิ่งจุลินทรีย์ดอก แม่นบ่พี่น้อง จุลินทรีย์มีส่วนซ่อยปุ๋ยเคมีได้จริงบ่นะครับ หรือบ่ต้องเพิ่งเลยถ้าใส่ปุ๋ยเคมีแล้วนะครับ อันนี้ก็มีคำตอบนะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งพืชผักเฮาไปพร้อมๆ กัน แล้วก็คุยเรื่องปุ๋ยเคมีกับจุลินทรีย์ มีส่วนเกี่ยวข้องกันจั่งใดหรือบ่เกี่ยวเลย ใส่เคมีแล้วจบ บ่จำเป็นต้องเพิ่งจุลินทรีย์ดอก เพราะว่าเขามีธาตุอาหารพร้อมกินอยู่แล้ว อ่ะ ไปเบิ่งพี่น้อง <coughs> นะครับ พูดถึงหลักของจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะครับพี่น้องนะครับ จะมีคุณสมบัติในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินว่าซั่นเด้นะครับ อินทรีย์วัตถุก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เราใส่ลงไปนี่แหละนะครับ แต่ว่าปุ๋ยเคมีนี่นะครับพี่น้อง ซึ่งไม่ใช่อินทรีย์วัตถุนี่ เมื่อใส่ลงไปในดินแล้วธาตุอาหารของเขาก็เมื่อเจอความชื้นเจอน้ำก็จะละลายออกมาปนอยู่กับดิน แล้วก็พืชสามารถดูดไปกินได้เลย บ่จำเป็นต้องยากให้จุลินทรีย์ จุลินทรีย์บ่เมื่อย <laughs> โอ้ ใส่ปุ๋ยเคมีมาตัวนี้บ่ต้องเฮ็ดหยัง เฮานอน <laughs> คันใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วมาฟ้าวย่อย เดี๋ยวพืชบ่ได้กินว่าซั่นนะครับ จริงๆ จุลินทรีย์มีส่วนช่วยทางอ้อมกับปุ๋ยเคมี นั่นก็คือ เมื่อใส่ปุ๋ยเคมีลงไปในดินนะครับพี่น้อง เมื่อใส่ปุ๋ยเคมีลงไปในดินนะครับ ซึ่งดินที่เฮามีอยู่แล้วนะ ซึ่งดินอยู่ในแปลงผักในต้นไม้เฮานะครับ บางครั้งอาจจะมีลักษณะเป็นกรดเป็นด่าง คือคุณสมบัติของดินอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ เมื่อหากสมมติว่าหากบ่มีจุลินทรีย์เลยในดินตรงนั้นนะครับ เมื่อเฮาใส่ปุ๋ยเคมีลงไป บังเอิญว่าดินตัวนั้นอาจจะเป็นดินที่มีคุณสมบัติบ่เหมาะสมนะครับ เช่นอาจจะเป็นกรดจัดเกินไปนะครับ เป็นกรดจัดเกินไป เป็นด่างเกินไป หรือโครงสร้างดินบ่ดีนะครับ ระบายน้ำบ่ดี ดินแน่นดินทึบนะครับ ปุ๋ยเคมีจะถูกดินดูดซับไว้ได้พี่น้องนะครับ ดูดซับไว้นะครับ ดูดตรึงไว้นะครับพี่น้อง ก็คือมันไปทำปฏิกิริยากับความชื้นในดินแล้ว มันฝังตัวอยู่ในอนุภาคดินนะครับ ธาตุอาหารเหล่านั้นนะครับ พืชเอาไปกินยากเด้อบัดนี้นะครับ พืชเอาไปกินยากนะครับ เขาเอิ้นว่าการตรึงธาตุอาหารในดินนะครับ พืชเอาไปกินยาก โดยเฉพาะธาตุอาหารที่เคลื่อนที่บ่ได้ เช่น ฟอสฟอรัสนะครับ ถ้าบ่มีจุลินทรีย์เลยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ใส่ลงไปเท่าใดพืชก็ได้กินเพียงนิดๆหน่อยๆ ส่วนมากจะไปสะสมอยู่ในดินนะครับพี่น้อง ปุ๋ยเคมีจะไปสะสมอยู่ในดิน ธาตุอาหารบางตัว ถ้าหากสะสมหลายเกินไปก็จะเฮ็ดให้ดินมีคุณสมบัติแย่นะครับ แย่ในที่นี้หมายถึงพืชเจริญเติบโตยากนะครับ แต่ถ้ามีจุลินทรีย์อยู่ในดินนะครับ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เนี่ย จะช่วยละลายแร่ธาตุในดิน ก็คือละลายปุ๋ยเคมีที่สะสมอยู่ในดินนั่นแหละออกมา มันละลายวิธีใดนั่นก็คือการสร้างกรดอินทรีย์ต่างๆ ของจุลินทรีย์ขึ้นมาเพื่อละลายแร่ธาตุในดิน เช่น จุลินทรีย์กลุ่มละลายฟอสฟอรัสในดินนะครับพี่น้อง จุลินทรีย์กลุ่มละลายโพแทสเซียมในดิน และก็จุลินทรีย์กลุ่มที่ทำให้ดินร่วนซุยนะครับพี่น้องนะครับ เมื่อดินร่วนซุย อากาศและก็น้ำผ่านได้ง่าย ธาตุอาหารต่างๆ ที่ถูกตรึงอยู่หั่นก็จะหลุดออกมาง่าย เฮ็ดให้พืชได้กินนั่นเองนะครับ ฉะนั้นจุลินทรีย์นะครับ จึงมีความจำเป็น แม้ว่าพี่น้องจะใส่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยหยังก็แล้วแต่ละ ถ้าหากบ่มีจุลินทรีย์เป็นตัวซ่อยตัวเสริมนี่นะครับพี่น้อง การได้รับธาตุอาหารของพืชก็จะบ่เต็มที่ เช่น ถ้าหากเป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็ ถ้าบ่มีจุลินทรีย์ใส่ลงไปก็จะเป็นก้อนโคโลอยู่หั่นละบัดนี้นะครับ จะเป็นก้อนโคโลอยู่ บ่ย่อย บ่เปื่อย บ่หยังแหละ เพราะว่าบ่มีแนวย่อยเด้ บ่มีจุลินทรีย์ ปุ๋ยหมักก็จะเป็นปุ๋ยหมักก้อนกองโจโก้อยู่นี่เลยนี่นะครับ หรือถ้าเป็นปุ๋ยเคมี ใส่ลงไปในดินปั๊บจะถูกดินดูดตรึงไว้ ดูดซับไว้นะครับ บ่ปล่อยออกมาให้พืชได้กิน หรือปล่อยออกมาให้พืชได้กินยาก พืชก็จะได้กินบ่เต็มซบเต็มปาก บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย จ่อยจุกบกแห้งกระจองอแง ของหยองแข็งหยังบ่งามซะตัวบัดนี้นะครับ ฉะนั้นจุลินทรีย์จึงมีความจำเป็น ท่านจะใส่ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยหยังก็แล้วแต่ จะขาดจุลินทรีย์บ่ได้นะครับ ถึงจะบ่ได้ให้ธาตุอาหารทางตรง ก็จะช่วยในลักษณะทางอ้อม คือจั่งบอกพี่บอกน้องไปแล้วนะครับ ช่วยปรับปรุงคุณสมบัติของดินให้ดีขึ้นนะครับ เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืช เฮ็ดให้ดินร่วนซุย ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาได้ดีนะครับ พี่น้องนะครับ ผู้บางคนสงสัยคือตามที่บอกไปว่า มันมีธาตุอาหารที่พร้อมกินอยู่แล้ว จำเป็นต้องเพิ่งจุลินทรีย์ให้มาย่อยอยู่บ่ ซั่นครับ ถึงจะบ่ได้ย่อยให้ธาตุอาหารพร้อมที่จะเอาไปกิน แต่ก็ช่วยเฮ็ดให้สภาพแวดล้อมดีขึ้น โครงสร้างดินดีขึ้น ก็ปล่อยธาตุอาหารออกมาได้หลายขึ้น แทนที่จะดูดไว้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เว้ากลับไปกลับมา นะครับ นี่คือประโยชน์ของจุลินทรีย์ในดิน หรือจุลินทรีย์ทั่วๆไปที่พี่น้องเฮาเอามาใช้ทางการเกษตรนะครับพี่น้องนะครับ บ่ว่าจะเป็นเกษตรเคมี เกษตรอินทรีย์ เกษตรหยังก็แล้วแต่ละ ปุ๋ยจุลินทรีย์ยังมีความจำเป็นคือเก่า ตราบใดที่พี่น้องยังปลูกพืชอยู่ในดินนะครับพี่น้องนะครับ จะใส่ปุ๋ยวิเศษวิโสมาส่ำใด ก็ต้องอาศัยจุลินทรีย์เป็นตัวช่วยนะครับพี่น้อง ตัวช่วยนะครับ ช่วยให้ดินร่วนซุยมั่งละ ช่วยละลายแร่ธาตุที่อยู่ในดินมั่งละนะครับ ตามที่บอกไปปุ๋ยเคมีเมื่อใส่ลงไปในดิน จะถูกดินดูดตึงไว้ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็จะไปกับน้ำกับใน ไปกับอากาศอากาศนะครับ ไอ้ส่วนที่ถูกดูดตึงไว้ในดินนะ ถ้าบ่มีจุลินทรีย์ช่วยละลายออกมานะครับพี่น้อง พืชก็จะเอาไปกินบ่ได้หรือกินได้หน่อยนะครับ บ่เต็มที่ สิ่งที่จะตามมาก็คือพี่น้องเปลืองซะตัวนี้ หว่านอยู่ผู้อาดผู้อาดก็ยังแข็งแงงอยู่นะครับ แต่ถ้ามีจุลินทรีย์ซอย ใส่ปุ๋ยหยังก็แล้วแต่ละนะ ผลผลิตออกมาก็จะลักษณะนี้นะครับพี่น้อง ลักษณะนี้งามนะครับ ให้ผลผลิตดีนะครับ ผู้บางคนหาปุ๋ยนั้นยากก็เสริมด้วยปุ๋ยเคมีด้วยหยังไปนำนะครับ ก็ยิ่งจะดีนะครับ ก็คือการใส่ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์นั่นเองนะครับ ไอ้สองปุ๋ยนี่จะเสริมกันนะครับ โดยมีจุลินทรีย์เป็นตัวกลางนะครับ ช่วยกันนะครับ ปุ๋ยเคมีก็จะให้ธาตุอาหารที่จำเป็นกับพืชโดยตรง เป็นธาตุอาหารที่พร้อมใช้พร้อมกิน ส่วนปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ก็จะให้ธาตุอาหารหนึ่งละ สอง ช่วยให้ดินร่วนซุย สาม เป็นแหล่งของจุลินทรีย์นะครับ เมื่อมีจุลินทรีย์ตามที่บอกไปก็จะละลายธาตุอาหารในดินออกมา ทั้งของเคมีทั้งของอินทรีย์นั่นเองนะครับ อ้าว เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จั่งใดก็จุลินทรีย์ก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นคือเก่านะครับพี่น้อง อาจจะใส่ปุ๋ยหยังก็แล้วแต่นะครับ ทางที่ดี พยายามทำให้ดินเรามีจุลินทรีย์เยอะๆนะ ต้องจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ด้วยล่ะ บ่แม่นจุลินทรีย์โรค จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ก็มีอยู่ หลักๆก็มีอยู่สามตัวตามที่บอกไป เป็นจุลินทรีย์กลุ่มแบคทีเรีย จุลินทรีย์กลุ่มรา ยีสต์ และก็เป็นแบคทีเรียกลุ่มแอคติโนไมซีตนะครับ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์แบคทีเรียกึ่งรานะครับ คันว่าแบคทีเรียมันมีเส้นใยสีขาวอยู่นะครับพี่น้อง พี่น้องจะเห็นจากการหมักปุ๋ยหมักหยังนี่แหละนะครับพี่น้อง เสริมกันเข้าไปนะครับ สามกลุ่มนี่แหละนะครับ ที่ช่วยให้ความอุดมสมบูรณ์ของดินยังคงอยู่ ช่วยให้พืชได้อาหารเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้อง ช่วยให้ธาตุอาหารในดินเป็นประโยชน์กับพืชนะ อ่ะ คลิปนี้คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้สักก่อน ได้เวลาเปิดทำการร้านมินิมาร์ทของเฮาแล้วนะครับ มันยืนท่าซื้อน้ำแข็งแล้วบ่ปานนี้ ไปใส่เนาะ ภาคเป็นลายอยู่ทางใดอีกเนาะ <laughs> นะครับ เอา คลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ